หลังจากที่เราได้สะกดจิตตัวเองผ่านการทำสองคลิปที่ผ่านมารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะจำได้ไหมในคลิปแรกเป็นการสั่งจิตตัวเองผ่านหน้ากระจก ในคลิปที่สองเป็นการสั่งจิตในระหว่างที่เราใช้ต่อมรับรสของปากคือในระหว่างที่เราทานอาหาร หรืออาหารว่างอาจจะเป็นเครื่องดื่มใดๆก็ตามที่เราใช้ประสาทสัมผัสต่อมรับรสในปากของเรา และทุกคนรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะในคลิปนี้จะเป็นการสั่งจิตอีกครั้งหนึ่งแต่จะเป็นการสั่งจิตของทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปนอน การสั่งจิตตัวเองว่าฉันคือใครเป็นใครแล้วค่อยๆหลับลงไปรู้สึกว่าเราเป็นคนนั้นไปเรียบร้อยแล้วเมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งให้เรารู้สึกว่าเราคือคนนั้นแล้วเราก็สั่งจิตตัวเองต่อว่าฉันคือใครในประโยคเดิมว่าฉันเป็นใครแล้วคุณจะรู้สึกว่าทุกมุมของชีวิตคุณมันจะได้สัมผัสกับสิ่งที่คุณสั่งจิตแบบนั้นทั้งวันโดยที่คุณไม่ต้องฝืนไม่ต้องเคร่งเครียดมันจะค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในชีวิตของคุณโดยอัตโนมัติค่ะได้ผลยังไงอย่าลืมทักมาบอกกล่าวเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ